ทำความสะอาดแผลนั้นด้วยการหยุดทำร้ายตัวเองซ้ำๆ แผลในใจจะไม่มีวันหายเลย หากเรายังคอยซ้ำเติมมันด้วยคำพูดที่โทษตัวเองอยู่เสมอ การให้อภัยตัวเองคือการล้างแผลครั้งแรกที่สำคัญที่สุด หยุดถามว่าทำไมเราไม่ดีพอ แต่ให้ถามว่าเราจะดูแลหัวใจตัวเองอย่างไร ความผิดพลาดไม่ใช่มีไว้ลงโทษ แต่มีไว้สอนให้เราเติบโต อย่าเอาอดีตที่แก้ไขไม่ได้มาทำร้ายปัจจุบันที่ยังพอเยียวยาได้เลยนะ บางครั้งการพักใจก็สำคัญพอๆ กับการพยายามเข้มแข็ง ยอมรับว่าครั้งหนึ่งเราเคยเจ็บ ไม่ได้แปลว่าเราต้องเจ็บตลอดไป การหยุดทำร้ายตัวเองคือการเลือกเมตตาให้หัวใจ เมื่อแผลได้รับการดูแล มันจะค่อยๆ แห้งและจางลง และวันหนึ่งเราจะขอบคุณตัวเองที่เลือกเยียวยาไม่ใช่ซ้ำเติม
ตะวันตกดินแสงจันทร์เฉิดฉาย ทุกเส้นทางที่เคยคุ้นเคยกลับมืดสนิท